Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับซึ่งเป็นเกม MOBA นะครับ ซึ่งน่าจะมีคนรู้จักทุกคนแหละนะครับ ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยมากๆเลยนั่นเองครับ วันนี้นะครับก็จะมาลงแรงนั่นเองครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันนั่นเองนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Double P Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ มาเล่นกันหน่อยสิ ตอนนี้ก็จะเป็น Diamond นะครับ Diamond 2นะครับก็ไม่ได้เล่น ROV นะครับหรือว่าเล่นเกมแนว MOBA เนี่ยมานานมากๆเลยครับแต่วันนี้ก็ลองมารีวิวนะครับว่านักเตะ <laughs> มารีวิวดูนะครับว่าเราจะใช้ใครดีนะครับในการเล่นเอาชนะเกมนี้นั่นเองครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แบนอะไรยังไม่เล่นเลย อ๋อเราแบนจริงด้วยเอาแก๊กเอาแก๊กไป ห้ามใช้ก่อนแก๊กนี่โคตรอันตราย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคอ่ะก็จะมีแบนแก๊กนะครับมีฟอร์เรนนะครับมี ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้
ของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเคมียอนมาคนแรกนะครับ ทีมเราเลือกอะไรดี เราจะเล่นตัวอะไรดี อ๋อมีกิลเดอร์มาแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะเล่นกาลีสายซิ่งนะสายแว้นนะสายแว้นนะฮะไม่รู้แพ้ทางหรือเปล่านะแต่ก็ เป็นกาลีที่แบบว่า เน้นแบบว่ามีมอไซค์เป็นของตัวเองอ่ะเอาเป็นว่าแบบว่า ใครก็ตามไม่ติดอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน
เป็นฝ่าย
ใช่เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นาตยาทำไม เอาเฮ้ยสวยละ เฮ้ย นาตยาเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่นาตยาไม่ใช่เหรอ สวยละสิ สวยละ สวยละ เอาไงดี <laughs> เฮ้ย สวยแล้ว อุ้ยเป็นเลือกแบบ ซ้อนเขาอะฮะ
มาแล้วครับ
เราคงต้องไปอีกเลนหนึ่งใช่ไหม ใครจะไปเลนไหนเนี่ย นาตยาแน่ไปกลางแหละนะ เราก็คงไปตรงเลนนี้แหละ ก่อนฮะ โอเชส เจอตัวเพทางด้วยเอโล เอา เฮ้ย ตีไม่โดนเว้ย นั่นไง หลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ใส่กันสักหน่อยดิ โอเคพอได้พอได้ ก็ต้องใช้ skill แบบลดความเร็วก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่เราจะเพิ่มความเร็วของเราครับลดความเร็วก่อน นี่ไง เอาเว้ย ตอนนี้ตอนหน่อยก็ยังดีวะ เฮ้ย ลืมเห็นครับ ไม่เห็นฮะโทษที ได้ครับได้ ไม่ทันฮะ ยังได้อยู่2-1 2-1
เสี่ยวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอเคเฮ้ย นึกว่าจะไม่ตายฮะ โอเคฮะได้พอได้นะ นั่นไงเอโล เอาง่าย มาอยู่ offlane เนี่ยสบายใจฮะ ไม่ได้โดนเลย ป้อมเรายังอยู่อย่างแบบว่าสวยงามเหมือนเดิมนะ อ่ะ20 วิ อ่ะ ไม่รู้จะตี แตกไหมนะไม่น่าจะแตก ของต้องพร้อมโอ้ยตรงนั้น อะไรครับผม เรียบร้อยครับเฮ้ยไม่ตายว่ะเช็ด ไม่ตายว่ะ โอ้โหโคตรเซ็งว่ะ มา โอเคฮะ ดันออกไปประมาณนี้นะครับ มีตัวตนนะ <laughs> ย้อน มาทุกคนฮะ เสียใจด้วยครับมีมอไซค์โว้ย <laughs> เอาจริงดิ เฮ้ยเล่นกับบอทหรือเปล่าวะ เราเล่นกับบอทหรือเปล่าเนี่ย ต้องระวังเอเร็ว โอเค อยู่ไม่สบายครับไม่มีอะไร จบง่ายจบง่ายเกมนี้ นะครับ โอ้โห สุดเกิน ช่วงแป๊บ ตายหมดแล้วโอเคจบแล้วครับ จบแล้ว easy ครับเกมนี้พร้อมครับผมกาลีสาย มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ครับ โอเคครับผมได้ครับได้ปะ ไม่ได้ฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย ไม่สู้เขาไม่ได้วะ โดนจนได้ มาทีเร็วเชียว โอเคจุดพลิกผันโว้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอยมาก่อนนะครับเดี๋ยวโดนเพน มาครับ
Onslaught.
เอาอีกอันนึง มอไซค์เราใกล้โอเคแล้วใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วมอไซค์เรา ไปครับ โอเคเรียบร้อย ตายสี่ขึ้นบ้านได้สบายใจ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ข้างบนข้างล่างครับ แบ่งทีมกันไป
Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Shut
ตายหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับ จบได้ไม่มีปัญหาอะไร
An enemy has been defeated.
ไม่มีคีบอ่ะดิ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับผมโอเค ไปได้ การีสายแว้นมอไซค์ฮะความเร็วไม่ต้องพูดถึงฮะหนีตายได้แน่นอน <laughs> โอเคแบทแมนเป็น MVP นั่นเองครับ โอเคขี้เหร่สุดเลย <laughs> โอเคสำหรับกาลีนะครับในสายแว้นนะฮะก็ประมาณนี้ครับออกของที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเคลื่อนที่ให้มันมากที่สุดนะครับเพื่อที่ถ้าเราไม่ตายเนี่ยเพื่อนก็น่าจะช่วยเพื่อนได้มากที่สุดนั่นเองครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับกับ CU2Q นะครับเป็นช่องใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ